ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนล มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เฮามาเลาะป่าเห็ดเก่าสาวสกลเนาะ
แม่นจ้า
ครับผม มื้อนี้เฮามาเลาะป่าพิกัดบ้านผาชันเนาะครับเนาะ ตำบลสำโรง อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่ 25 พฤษภา 67 เนาะครับเนาะ 67 นะครับเนาะ จะมาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับ ให้ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนำแน่ครับผม สำหรับนี้ไปลุ้นๆ มันๆ นำกันเลยครับ
ไปจ้า
มาก็พ้อแล้วครับ ติดตามต่อเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกสองดอกครับ
ไปจ้า
ครับ อ้าว ปาด ขึ้นนั่งต้องกิน <laughs> ผู้แบบดอกหน่อยก็ยังมีอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ พี่ครับ พี่ครับ นี่พี่น้อง
ใช่เลย
ใช่เลย ในดินก่อนนะเนี่ย บ่แม่นตัวไง ไปแท้ เก็บไว้ได้ ครับ มา สวยหลาย เหียหลายใหญ่สะอาดบ่ ครับ พ้ออีกแล้วครับ โอ้ ถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งเด้อพี่น้อง สาวสกลไปคนละทางครับนี่ ดอกหนึ่งครับ ไปครับ ดอกหนึ่งครับ อ๋อ ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่อวบเลย ไปครับ ดอกหนึ่งครับ เป็นเห็ดเลี่ยมๆ พี่น้องมื้อนี้ คนหลายแฮงครับ ก็เลยได้หมู่ละดอกสองดอก สิพ้อเป็นหมู่อยู่บ่เด้อครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าสิพ้อหมู่ใหญ่บ่เนาะ นี่ก็ครับ ไปดอกสองดอกพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ ครับ ครับ นี่ ขึ้นมา ขาวเลยพี่น้อง พี่นะ ดอกหนึ่งครับ พี่เด้อครับ พี่ พี่ ดอกหนึ่งครับ ไปครับ พ้ออีกแล้วครับ นะ เนาะ เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะครับเนาะ นี่ครับ ไปครับ อีกแล้วพี่น้อง ดอกขาวๆ ใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ ดอกนี่ปาด ดอกขาวๆ ใหญ่ๆ เลยครับ ดอกนี้ ไปครับ
นี่ เขาก็ลงเคลียร์ให้เรียบร้อย โอ้ โทษ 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 มันไกลกว่าวะ เบิ่ง ผู้หนึ่งอยู่ทางใต้ ผู้หนึ่ง <laughs> ห้อยตัวปวด อุ้ย
ดอกนี้
เอาดอกนี้ก่อนวะ
อยู่ในหินลูกหลัง อู้ย คืองัดทิ้งคือ บางหม่องก็เว้าเพิ่นบ่ถืกฝนช่วงนี้
นี่ นี่ มันไปแช่น้ำเอา พี่จ้ะ พี่เด้อ
ไปครับ อุ้ย อุ้ย ดอกเห็ด พี่น้อง
ยังบ่ขึ้น
เดือน เนาะ 5 เดือน 10 เลยนะครับ รุ่นนี้
แม่นจ้ะ
ครับ
นี่ดอก
คุณนะ
พี่ นี่ นี่ นี่
โอ้ย โอ้
รุ่นเคลียร์ รุ่นฟูอันนี้
ครับ เอาเบิ่งคักเลยครับ ดอกนี้
ดอกนี้
ดอกนี้ครับ โอ้ ดอกนี้
เฮาสิเห็นเห็ดหมู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
มันมานำกันว่าสิพ้อหมู่ใหญ่คือสิเทื่อบ่เนาะ
จ้า
นะครับ เอาชึบชึบเลยครับ
เห็ดเขียว
พี่น้อง เห็ด หลังๆ หมู่ น้ำบ่ทันเซาะเพิ่นรุ่นนี้ครับ พุ้นนะ
ดอก
ดอก อุ้ย งามโพะ เอา ออกเนี่ย พี่บัดนี้ เอาจุดนาทีไว้ครับ โอ้
ดอกใหญ่เนาะ
ไปครับ ไปมาเลยครับ โอ้ย ขาวๆ สวยๆ เลยนะ
มันได้เคลียร์แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น ฝนมาบ่แรงเลยเมื่อคืนครับ ฝนแรงเมื่อคืนนี้มันเลยครับ วันนี้ก็มันเหมือนกันเคลียร์
เคลียร์มันเลย
พี่น้อง
เนี่ย
นั่น ได้ไว้ปิดไว้นิดเดียวก็บ่เห็นเลยพี่น้องนะ นี่คือครับ ได้ครับ พี่ เพราะมื้อนี้
เปลี่ยนไม้เด้อจ้ะมื้อนี้
เปลี่ยนไม้ใหม่เนาะ
เอาปลาใหญ่
แล้วเราเบิ่งเห็ดดอกนำครับ
แม่นจ้ะ
เห็ดดอกก็เฮาเงียบอยู่ครับ บ่ทันตีงคิงเลย เห็ดดอกทางบ้านบ่าวโจนัส
ไปไหนล่ะ
เก็บเลย
พี่จ้ะ น้อย
พี่ เอาไปได้เลยครับ พี่ นั่นดิ ไปครับ อ๋อ สาวสกล อุ้ย ดอกเห็ด เกียงมีดินสะอาดดีขนาดนั้นน่ะ
เคลียร์ได้บัดนี้
เคลียร์แล้ว เคลียร์ไปนำกันเด้อพี่น้องครับ อยู่ด้วยกัน เคลียร์ไปจะพอปะเนาะ
จ้า
ไปครับ นูนๆ แบบนี้อย่าเลื่อนผ่านเด้อครับ อย่าย่างผ่านเนาะ พุ่นน่ะ มีเหี้ยแล้วครับ เป็นแนวนี้ ถ้าเห็นดินนูนๆ กันแนวนี้ครับ มาอีกแล้ว คนหลายขนาด
แม่นจ้ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับ เพราะว่าบ่าวโจนัสผ่านโฆษณาสตรีมเนาะ สาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผม เพราะเราเปิดรับรายได้ได้เลยเด้อครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสหลายๆ เด้อครับพี่น้องครับ สกล ป๊าด ดอกเห็ด เป็นเหรียญ 10 เลยครับ
พี่ ได้ว่าหัน
นะ ได้บ่หันเพิ่นว่า ดูเคลียร์ก็ดูได้เด้อ
แม่นจ้ะ
เอาพ่ออยู่ใด คันพ่อไผสิหนีก็อยู่ พ่อบ่หนีก็คือพ่อ แต่มาโลด
พี่ดอกหนึ่งครับทุกคน
เห็นขวดขวดก็คือมา
โอ้โห ไปครับ พอเอฟซีได้ไปแล้วครับ เจอกันกระทักทายได้
ขนาดบอกยังบ่เห็นอยู่
ถ้าดอกใหญ่เบิดนี่เนาะ
จ้ะ เดี๋ยวไปปล่อยให้เอฟซีเพิ่นหาแหละ ไปทางใหม่
จะบอกเพิ่นหาครับ ให้เอฟซีหาก่อน บ่าวโจนัสสิไปทางใหม่นะ เปลี่ยนไม้ใหม่มา เดี๋ยวเราเห็นสองดอกอีกเนาะ นี่มันกำลังเยือนบ่ป่านี่ ไปครับ คน อากุย พี่น้อง
เคลียร์ไปก่อน
พี่น้องเอฟซีเบิ่งอาจจะคิดว่าเป็นเห็ดเผาะฝ้าย แต่บ่แม่นเด้อครับ
หนังก็ออกคือกัน
เห็ดเผาะหนังเด้อครับ เพราะว่าออกเป็นหมู่แนวนี้ก็มีคือกันครับ เพราะว่าเชื้อเพิ่นเนาะ ปีนี้เห็ดมันจะออกเป็นกองแนวนี้แหละครับ แฮงบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าดอกมันอ่อนแฮงครับ
หลุดมือ
นี่ พี่น้องเอ้ย นะ ครับ พี่ พี่
ว้า ดอกน้อย ดอกน้อยจ้ะ ลูกค้าสาวสกลถ้ารอกินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ใจเย็นก่อนเด้อจ้ะ สาวสกลยังอยากขาย แต่ว่าเห็ดออกตอนนี้
นี่ต่อ โอ้ย ซ้อนนำกันเด้อพี่น้องครับ ซ้อนเห็ดเผาะปีนี้ครับ อุ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย สาวสกล
เก็บเนี่ยเอา โอ้ย นั่นนั่น เพีย
ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทีเด็ดนำสาวสกล
อีเบิ่งกูอยู่ใจ
เพีย เพิ่นว่า
อยู่ใต้
สาวสกลเพิ่นว่า
ใส่ละ
ตามประสบการณ์บ่าวโจนัสนี่ แนมเบิ่งขึ้นไปเทิงนี่ ข้อยว่าแม่นละ ดินนูนๆ แนวนี้ ดอกนี้บ่แม่นเด้อ นี่ บ่แม่นเด้อ
บ่อยากเชื่อแฮง เพิ่นมีเชื้อ
จ้ะ แม่นดอกหนึ่งนี่ แม่นบ่ในใบไม้ นี่ไหม เออ นั่นแหละ
ยังบ่ฮอดพี่ โอ้ย
ใบไม้
เขาพื้นที่เขานะ อยู่ใต้หิน โอ้ย อุ้ย โอ้ย
อย่ารุนแรงจ้ะ
ใจเย็น
พี่น้องจ๋า
ใจเย็นๆ นะ
พี่น้องเนาะ พี่น้องออนซอนนำกันแหน่เด้อครับ
ตัวนั้นก็เห็ดละโงกแล้วเนาะ
แม่น มาออนซอนเห็ดนำกัน
เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง
ถือว่าป่ายังอุดมสมบูรณ์เด้อครับ คันมีเห็ดให้เก็บใหญ่เนาะ
ยังบ่เบิดเลย
อุ้ย นู่นเทิงแฮงคักแล้วนั่น นู่นนั่น ตัวข่อยจะบ่บอกเจ้าแล้ว เป็นไดพี่น้อง เป็นได เอาไม้ออกนี่ ไม้ออกนี่ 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 นี่แหละที่บ่าวโจนัสบอกว่าประสบการณ์
มันบ่ได้นูน ห่วย
เถียงแท้ ประสบการณ์ซอยบอก
มีการสิตีกันเดี๋ยวนะ <laughs> สักดอก
เดี๋ยว ดอกเนาะ เดี๋ยวเด้อ ติงแน่พี่น้องหน่อยหนึ่ง เอา
นี่เอา
ครับพี่น้องครับ บ่าวโจนัดก็พาพ่อแม่พี่น้องออกจากป่าเลยเด้อครับ สรุปผลงานที่เฮาได้มื้อนี้ครับผม หมานพูนกะตาเลยครับ เห็ดเผาะมื้อนี้เนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ย จะได้ก็ฝากคำเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดเด้อครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนัดนำเด้อครับพี่น้องครับ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัดกับสาวสกลขอตัวลาไปก่อนเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ